BP Channel วันนี้นะครับ เราจะมาดูทีมชาติไทยชุด U23 กันบ้างนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยเขามีภารกิจที่ไปเตะฟุตบอลโดฮาคัพ 2025 อยู่ที่ประเทศกาตาร์นู่นนะครับ ก็ประเดิมเกมแรกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เจอกับ UAE แล้วก็เราแพ้ไปอย่างน่าเสียดายนะ 0-1 ที่บอกว่าน่าเสียดายเพราะว่าเราแพ้จากการโดนลูกจุดโทษในนาทีที่ 79 แต่ว่าลูกจุดโทษก็ก้ำกึ่งนะ คือถ้ามาดูภาพช้าจริงๆนะลูกนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันไม่มี VAR นะครับ เกิดการเสียบมันคือก้ำกึ่งคือมันเจอในเขตโทษแต่ไปล้มในข้างในในกรอบเขตโทษเตะข้างนอกแต่ไปล้มข้างในไง กรรมการเห็นครั้งเดียวนะก็ยกประโยชน์ให้กับทีมอาหรับด้วยกันไปเหมือนเคยนะครับแพ้ไป 1-0 เรามาดูเรื่องของฟอร์มการเล่นผลไม่ว่ากันนะแต่ฟอร์มการเล่นที่นักเตะพลังหนุ่มชุดนี้เนี่ยโชว์ฟอร์มออกมาเนี่ยต้องบอกว่าเข้าตากรรมการเลยครับใครที่นอนดึกดูไทยรัฐทีวีในวันนั้นเนี่ยชมเชยนะว่าทีมชุดนี้เล่นดีขึ้นพิดูวิตานะทรงบอลนะครับ ขาดอย่างเดียวคือเรื่องของการยิงประตูการจบสกอร์ซึ่งต้องมาติวเข้มมันต่อไปแต่ในส่วนเกมรับเกมรุกหรือการบิ้วเกมขึ้นมาเนี่ยดูแล้วมีทรงมีอนาคตมากทีเดียวซึ่งตรงนี้ต้องยกให้เป็นเครดิตของโค้ชทาคายุกินิชิกายะนะครับซึ่งเป็นโค้ชซามูไรซึ่งเป็นอดีตโค้ชของสิงคโปร์นะแล้วเราก็จ้างมาคุมทีมชุดนี้นะครับซึ่งได้มีโอกาสรวมทีมได้ไม่เท่าไหร่แต่ว่ารูปแบบ ที่เขาใส่ลงมาให้กับเด็กชุดนี้ยอดเยี่ยมทีเดียวนะครับขุมกำลังนะครับของทีมนี้ยังไม่เต็มร้อยนะที่ผ่านมาเขาบอกว่าเกมลุกอย่างพันธมิตรประพันธ์หรือว่ายศกรบุรพารวมถึงคณะคำยกอะไรเนี่ยความจริงยังโชว์ฟอร์มได้ไม่เต็มสูบเท่าไหร่ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าเกมรับตั้งแต่ประตูยันกองกลางเนี่ยทำได้ดีทีเดียวนะต้องขอชื่นชมเอาวันนี้นะครับจะมีเกมสำคัญนะครับ ในคืนนี้นะจะเจอกับเจ้าภาพกาตาร์นะครับเตะดึกหน่อย ตี 1:15 นะครับซึ่งกาตาร์เกมแรกได้1แต้มมาจากการเสมออียิปต์มานะครับ 1-1 นะครับเราก็จะเจอเกมหนักละเจอเจ้าภาพมันยากแล้วละนะขนาดเจอ UAE นะบ้านข้างเคียงยังโดนโทษอ่ะเจอเจ้าภาพก็ทำใจไว้หน่อยแต่ผมก็อยากจะบอกว่าเราอย่าไปซีเรียสเรื่องผลการแข่งขันให้มากคือปีนี้เรามีทั้งที่จะต้องคัดชิงแชมป์เอเชียนะครับรวมไปถึงการไฮไลท์เลยก็คือฟุตบอลซีเกมซึ่งจะใช้U22 เนี่ยอันนี้เราต้องเน้นเพราะว่าเล่นในบ้านยังไงก็ต้องทวงเหรียญทองกลับคืนมาได้ดังนั้นการที่เรานักเตะนะครับไปตระเวนแข่งกับชาติที่ชั้นนำของเอเชียเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนักเตะจะได้รับกระดูกนะครับให้แข็งแกร่งก่อนที่จะมาทวงเหรียญทองอาเซียนในปลายปีนะครับก็คืนนี้เชียร์ไทยเจอกับกาตาร์กันก่อนนะครับไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดนะครับก็มี BG สปอร์ตด้วย แล้วก็มีทรูวิชั่นนาวด้วยนะครับ ชมกันได้อย่างเต็มที่นะครับไทยแลนด์สู้ๆเหมือนเดิมครับ